นางเอกชื่อดังเก็บอาการไม่อยู่หลังเล่นเครื่องเล่นจนถูกแซวทั้งวงการ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างชิปปี้ศิรินปรีดียานนท์ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านและด้วยความเก่งความน่ารักสดใสของเธอทำให้แฟนคลับตกหลุมรักจังๆล่าสุดสาวชิปปี้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทสิรินิตสิรินเป็นบรรยากาศไปเล่นเครื่องเล่นแต่ละภาพสุดเอ็นดูกับสีหน้าเท่ทางที่บ่งบอกอารมณ์ไม่ไหวแล้วอยากอาเจียนเลยทีเดียวโดยระบุแคปชั่นว่าแฟนคลับพาไปหาทำค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับมาคอมเมนต์แซว แม้กระทั่งเกรทวรินทร์ยังบอกว่าเก็บอาการ